Welcome to ป้าหนาลุงเดอ Channel นะคะ วันนี้นะคะป้าหนาจะมานำเสนอนะคะ เมนูมัดใจลุงเดอนะคะ นั่นก็คือลาบเป็ดนะคะ ลุงเดอบอกว่าอยากทานลาบเป็ดค่ะป้าหนาก็จัดให้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำลาบเป็ดนะคะ ให้ลุงเดอทานกันนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวก็คือจะมีเครื่องปรุงนะคะ มีข้าวคั่วจ้ะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะ ที่ป้าหนาเตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีผงชูรสนิดนึงนะคะ ต่อด้วยสมุนไพรไทยของเรานะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะมีนะคะ หอมหัวแดงค่ะนะคะ ผักชีนะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่นะคะ หรือว่าใบมิ้นท์นะคะ แล้วป้าหนาก็ชำแหละหนังเป็ดเรียบร้อยนะคะ ทอดเรียบร้อยนะคะ กรอบๆเลยค่ะ เพื่อนๆเอาไว้โรยหน้าลาบเป็ดนะคะ ส่วนเนื้อป้าหนาก็ทำปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ ป้าหนาเชื่อว่าลาบเป็ดนะคะ เป็นอาหารจานโปรดของใครหลายๆคนเลยนะคะ ตอนที่ป้าหนาอยู่เมืองไทยอะค่ะ ก็ชอบทานนะคะ ไปร้านแบบว่าจิ้มจุ่มอะค่ะ ก็มีสั่งลาบเป็ดส้มตำแล้วก็จิ้มจุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป้าหนาพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่หอมหัวแดงลงไปเลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรของป้าหนาเองนะคะ เพื่อนๆ <laughs> ทำผิดสูตรยังไงก็อย่าว่ากันนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์ได้นะคะ <laughs> แต่อย่าแรงค่ะนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใส่ผักชีเข้าไปค่ะนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวนิดนึงนะคะ ผงนัวนิดนึงค่ะ เพิ่มรสชาตินะคะ ไม่เยอะค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าลุงเดอไม่ค่อยมีผมอะค่ะ ผมไม่ร่วงไปกว่านั้นอีกแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ใส่พริกป่นนิดนึงค่ะนะคะ ไม่นิดนะคะ ใส่เยอะละค่ะ เพราะว่าลุงเดอทานเผ็ดได้นะคะ เพื่อนๆ ป้าหนาก็เลยใส่เต็มที่ จากนั้นก็ใส่ข้าวคั่วไปเลยค่ะนะคะ อีกนิดนึงนะคะ พอดีลุงเดอไม่ทานน้ำปลานะคะ เพื่อนๆ ป้าหนาเลยใส่ซีอิ๊วขาวไป แต่ว่าตอนที่ทำเป็ดให้สุกอะค่ะ ป้าหนาก็ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ป้าหนาก็บีบมะนาวไปนิดนึงค่ะ อีกสักชิ้นนะคะ มะนาวก็น้ำดีๆค่ะ เราก็จะได้วิตามินซีนะคะ จากมะนาวด้วยนะคะ แล้วก็จากสมุนไพรต่างๆนะคะ ที่เราใส่เข้าไปนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากันเลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่บ้านสายฝอท่านไหนนะคะ อันสามีชอบบ่นว่าโอ้ยเหม็นเหม็นน้ำปลาเหม็นน้ำปลานะคะ เอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ได้นะคะ ก็คือใช้เกลือ แล้วก็ใช้ซีอิ๊วขาวแทนได้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าบางครั้งน้ำปลากลิ่นมันจะแรงนะคะ ฝรั่งอาจจะไม่ชอบนะคะ เพื่อนๆลองชิมรสดูแล้วนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะป้าหนาก็ใส่สะระแหน่ลงไปนะคะ สะระแหน่นี้ก็มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าขับลมในกระเพาะนะคะ แล้วก็แก้จุกเสียดนะคะ แน่นเฟ้อนะคะ เวลาเราปวดท้องอะไรเงี้ยค่ะ มีลมในกระเพาะนะคะ ทานสะระแหน่แก้ได้นะคะ ขับลมจ้านะคะเพื่อนๆ ตั้งแต่มาทำพี่ยูนี่นะคะ ไม่ค่อยได้ทำอาหารให้ลุงเดอทานเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เป็นแม่บ้านเขาเรียกอะไรถุงพลาสติกนะคะ ถ้าเกิดอยู่เมืองไทยนะคะ ซื้อเอาอาหารง่ายๆเอานะคะ บางครั้งก็ซื้อลาซานญ่ามาแล้วก็ใส่โอเว่นนะคะ ใส่เตาอบแล้วก็เรียบร้อยนะคะ บางครั้งก็ซื้อไก่แบบว่าสำเร็จรูปเลยนะคะอบเรียบร้อยมาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลุงเดอน่าจะดีใจมากเลยนะคะ ได้กินกับข้าวนะคะ ลาบเป็ดนะคะ ฝีมือป้าหนาอีกครั้งนะคะ ไม่แน่ใจว่าลุงเดอจะจำรสชาตินี้ได้หรือเปล่านะคะ <laughs> เพราะว่านานแล้วนะคะ ไม่ได้ทำให้ลุงเดอทานนะคะ เพื่อนๆ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะป้าหนาก็จะโรยนะคะ จะโรยหน้าด้วยหนังเป็ดกรอบๆนะคะโรยหน้าไปเลยค่ะนะคะ โอ้ยน่าทานไหมจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> ให้กำลังคอมเมนต์ให้กำลังใจป้าหนาหน่อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่ใบสะระแหน่เข้าไปนิดนึงตกแต่งให้ดูสวยงามนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วค่ะนะคะ อาหารจานโปรดของลุงเดอนะคะ เมนูมัดใจลุงเดอนะคะ ลาบเป็ดจ้านะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลุงเดอชอบทานนะคะ อาหารไทยของเรานะคะ ที่ฝรั่งชอบนะคะ ที่ลุงเดอชอบนะคะ <laughs> บางท่านอาจจะไม่ชอบนะคะ ฝรั่งบางท่านอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าจานนี้ลุงเดอบอกว่าชอบมากนะคะ ลาบเป็ด เดี๋ยวมาดูกันชัดๆอีกทีนะคะเพื่อนๆ ลาบเป็ดจานโปรดของลุงเดอนะคะ ขอบคุณที่มาชมป้าหนาทำกับข้าวให้ลุงเดอนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ป้าหนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ เดี๋ยวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะนะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye ค่ะเพื่อน